ปริมาณอาหารที่ควรได้รับในแต่ละวัน แยกตามวัยดังนี้ วัยก่อนเรียน อายุ 1-5 ปี ปริมาณอาหารที่แนะนำต่อ 1 วัน สำหรับเด็กอายุ 1-3 ปี ต้องการพลังงานวันละ 1,000 กิโลแคลอรี่ ดูที่สีฟ้านะคะ ควรกินข้าวแป้งวันละ 3 ทัพพี ผักวันละ 2 ทัพพี น้ำตาลวันละ 2 ช้อนชา เด็กอายุ 4-5 ปี ต้องการพลังงานวันละ 1,200 กิโลแคลอรี่ ดูที่สีม่วงค่ะ ควรกินข้าวแป้งวันละ 5 ทัพพี ผักวันละ 3 ทัพพี น้ำตาลวันละ 3 ช้อนชา ทั้งสองกลุ่มควรกินผลไม้วันละ 3 ส่วน นมวันละ 2 แก้ว เนื้อสัตว์วันละ 3 ช้อนกินข้าว น้ำมันวันละ 3 ช้อนชา และกินเกลือวันละน้อยๆนะคะ ลักษณะอาหารของวัยก่อนเรียน จัดอาหารที่อ่อนนุ่ม ไม่กรอบ แข็งหรือเหนียวจนเกินไป เพราะเหงือกและฟันยังไม่แข็งแรง ตัวอย่างอาหารวัยก่อนเรียน ทบทวนความรู้ เรื่องอาหารแลกเปลี่ยน ดูคลิปย้อนหลังได้ที่นี่เลยค่ะ